หยิบดอกไม้วางนะครับ น้ำอบพรม เสร็จแล้วดึงดอกกุหลาบถือไว้ท่านละหนึ่งดอกนะครับ ดอกกุหลาบนี้ครับผม แล้วก็นั่งนั่งนั่งได้นั่งนั่งได้ครับไปนั่งนั่งที่ได้ครับ หรือจะยืนทดสอบ <laughs>
ไม่ทด
ดอกไม้วางครับ แล้วก็น้ำอบพรมด้วยครับ วางลงในนี้ก็ได้นะจะได้ไม่ปลิวครับ
แล้วก็
ดึงดอกกุหลาบครับ
เป็นแบบว่า
อ่าครับผม หลายดอกก็ได้ไม่ว่ากัน เพราะมาน้อยคนก็ดึงได้หลายดอกอ่ะ ครับผม ซื้อที่ใส่พาน